ทำในบทศึกษาว่าตามเห็นจิตตสังขารอยู่เป็นประจำ จิตตานุปัสสนา ก็หม่องนี้ติล่ะ คำว่าตามเห็นจิตตสังขารนี่ เห็นจิตดีจิตชั่ว เห็นความคิดปรุงแต่ง แต่ว่าจิตนิ่งอยู่ แต่จิตบ่เห็นเพราะว่าเขาไปผสมกัน แต่ถ้าเฮาเป็นสมาธิแล้วเฮาสิเห็นความคิด คิดจะรอจะแล คิดไปจิตไปจี คิดไปกระลำกระรอย คิดไปจั่งใดเฮาก็ได้ <laughs> เห็นฮอดเจ้าของเฮ็ดไว้ในอดีตบาด เอ้า นั่นล่ะ สำคัญอยู่เด้ การทำสมาธิ เพื่อจะให้เห็นความคิด เพื่อจะแยกความคิดออกจากจิต เครื่องกรอง น้ำมันเป็นขี้ตมนี่ พอไปเข้าเครื่องกรอง เฮาสิเห็นเลย พุ้นขี้ตมค้างอยู่อันใส่กรองพุ้น มีแต่น้ำใสๆออกมา นั่นน่ะ อยู่กับน้ำใสเฮาบาด น้ำใสก็มาจากน้ำขี้ตมนั่นล่ะ จิตที่ใสก็มาจากจิตที่เศร้าหมองขุ่นมัวนั่นแหละ เพียงแต่ต้องทำสมาธิ ต้องนิ่ง ต้องกรอง ต้องภาวนา เบิ่งลมหายใจ รู้กาย รู้ใจ รู้จิต มีสติอยู่กับกาย เบิ่งกาย ฮู้กายชัดเจน จะเห็นจิต รู้จิต ตามเบิ่งจิต จะเห็นความคิด ตามเบิ่งความคิด เห็นความคิดเกิดดับ สิเห็นธรรม สี่สเต็ป หนึ่ง มีสติ รู้กาย กำหนดอยู่ที่กาย ลมหายใจก็เป็นกายอย่างหนึ่ง เบิ่งลม รู้สึกไปที่กายโดยตรงว่ากายนั่งอยู่ อันนี้เป็นกายานุปัสสนา ฮู้กายชัดเจนเข้าบาด พลังตัวนี้หลายบาด ก็สิไปเห็นจิตบาด จิตนั่นมันสิเสวยสุข เสวยทุกข์เฉยๆ มื้อหนึ่ง 24 ชั่วโมง สามอย่างนี่หมุนอยู่นี่ ตอนนี้สุขหรือทุกข์ แต่ละคนมีบ่คือกัน ดูกายจะเห็นจิต ก็ดูจิตบาด ในจิตมีหยังบาด มีสังขาร มีความปรุงแต่ง คือความคิดนั่นเอง อารมณ์ก็ได้ สังขารก็ได้ เบิ่งความคิด พิจารณาความคิด สติและปัญญาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง เห็นความคิดเกิดดับ ว่าบ่แม่นเฮา เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต เป็นสังขารตัวหนึ่ง เป็นญาณ เป็นปัญญาบาด เฮาฮอดไสตอนนี้ บ่ฮู้กายซ้ำลางคนนั่นน่ะ <laughs> ย่างซื่อๆ นั่งซื่อๆ นอนซื่อๆ ใจจักไปอยู่ไส ดึงมาเด้ เอามาอยู่นี่ติล่ะ เมื่อฮู้กายแล้ว ฮู้ลมแล้วบาด ก็สิเห็นเวทนา เห็นสุข เห็นทุกข์ อย่าเข้าไปเป็นสุข อย่าเข้าไปเป็นทุกข์ ไม่ให้เป็นอาการ แต่ให้เห็นอาการ เห็นอาการของสุขที่มันเกิดขึ้นมันเป็นจั่งซี้ ทุกข์มันเป็นจั่งซี้ เห็นอาการ เห็นอาการมันเกิดมันดับ เห็นอาการมันบ่เที่ยง ลักษณะ เห็นลักษณะของมันน่ะนะ เฮามีแต่เสวยสุข มีแต่รับทุกข์ เบิดพลังไปเลย ตอนนี้เป็นเวทนานุปัสสนา เบิ่งจิต เบิ่งจิต ก็สิเห็นเวทนา สุขทุกข์เฉยๆ เบิ่งเข้าไปอีกบาด มีผู้รู้ซ้อนผู้รู้เข้าไปอีก ก็สิเห็นความคิด ความปรุงแต่ง ทุกเรื่องราวมากมายผุดขึ้นมา จิตตสังขารทั้งดีและก็ชั่ว แต่มีสมาธิอยู่ตั้งมั่นอยู่ บ่ไปผสมความคิดนั่น เบิ่งความคิดนี่ไป บาดพอเบิ่งมัน เป็นจิตตานุปัสสนา เป็นสังขาร เป็นจิต เป็นการปรุงแต่ง เห็นความคิดนี่เกิดดับ เห็นความโกรธมันดับไป มันจางมันคลายไป เห็นแล้วก็สลัดออก กิริยาแนวนี้ อาการจั่งซี้ บ่งึดบ่หยิบเอา จั่งเรียกว่าปัญญา ธรรมานุปัสสนา นี่สติปัฏฐานทั้งสี่นี่ เฮาต้องมี อาจสิเว้ายาวหลายข้อ แต่เวลาเฮาปฏิบัตินั้น มันแวบเดียว แวบเดียว มันละไว ละไว มันสลัดออก ปั๊บ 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 เอาเป็นภาวนาเฮาได้ เอาเป็นเครื่องพิจารณาเฮาได้ ทุกอย่างรอบตัวคือธรรมะ สามารถหยิบยกมาพิจารณาปฏิบัติได้ทั้งหมด เฮาผัดมองข้ามเล่นเลย รอแต่มาวัด รอแต่อาจารย์พาสวด รอแต่ใส่ชุดขาว ดี อันนี้ก็ดี แต่ว่าส่วนมากนะ ส่วนมากเราดำเนินชีวิตอยู่กับกิจวัตรประจำวัน หน้าที่การงาน ผู้ฉลาดชาติบัณฑิต ก็ให้หยิบยกเอาตัวนั้นมาภาวนาเลย พระศาสดาก็บอกเลยว่า ย่อมทำในบทศึกษาว่าเราตามเห็นความไม่เที่ยง จางคลาย ดับไม่เหลือ สลัดคืนอยู่เป็นประจำ ก็ประจำวันของเราทำอะไร ชีวิตประจำวันทำอะไร เอาธรรมสี่ข้อนี่เข้าไปไว้ประจำเลย ตอนนี้ทหารบ่ประจำการน่ะนะ มีแต่กิเลสประจำใจ เอาทหารสี่ข้อนี่ ทหารสี่ตนนี่ <laughs> ไม่เที่ยงจางคลาย ดับไม่เหลือ สลัดคืนนี่ อยู่เป็นประจำนี่ ไปถือปืนยืนเฝ้าไปโลด ใจเฮา กิเลสบ่กล้ามาดอก บ่หมอใดหมอหนึ่งก็ต้องยิงล่ะ มีปืนทุก <laughs> สี่นายนี่นะ มีปืนทุกนายนะ กิเลสขึ้นมานี่ยิงโลด ดับปั๊บ ดับปั๊บ ออกโลด ซิดออกโลด ก็เรียกว่าผู้ทรงธรรมบาดนี้ นี่ผู้มีธรรมจั่งสิบ่เสื่อมโดยอาการจั่งซี้ นี่คือบัณฑิต นี่คือลูกของพระศาสดา อริยชน เพิ่นอยู่ด้วยธรรมสี่ข้อนี่ อาการแนวนี้เพิ่นถึงบ่เสื่อม แต่ปุถุชนนั่นเสื่อม บ่มีสี่ข้อนี่ประจำใจ มีแต่คิดปรุงแต่ง เข้าไปสงบ เข้าไปนิ่ง เข้าภวังค์ ก็ต้องเจออีกคือเก่า แต่ถ้าอริยชนแล้ว สี่ข้อนี้อยู่เป็นประจำ อยู่เนืองนิจ พระโสดาบันก็สิมีความบ่เที่ยงนี่อยู่ในใจเป็นประจำเลยชีวิตเพิ่น ไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ตามเห็นตามรู้สึกอยู่เนืองนิจ เข้าไปรู้สึกเลย เข้าไปพิจารณาเลย ฝึกสติ ฮู้กาย ฮู้ข้อธรรมสี่ข้อนี่ เข้าไปพิจารณา เอาไปไหลเวียนในกายวาจาใจ แต่เราไม่ไปแตะต้องสิ่งนี้เลย ไม่เคยได้ฟังด้วยซ้ำไป ไม่เคยพูดคุยกัน ไม่นำมาพิจารณา เราก็เลยห่างไกลธรรมที่เป็นอริยะ คือธรรมที่ไม่มีเครื่องร้อยรัด ธรรมที่ประเสริฐเลิศล้ำ เฮาอยู่แค่ศีลธรรมเบื้องต้นนะ อย่างนี้ มันก็เลยละกิเลสบ่ได้ ให้ทาน ไหว้พระ สวดมนต์ รักษาศีล ไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ แผ่เมตตาหม่องหั้นหม่องนี้ โอเค มันใช้ได้ในเบสิก ในเบื้องต้น ศีลธรรมเบื้องต้นยังดับกิเลสไม่ได้ ดับทุกข์ไม่ได้ มันต้องพัฒนาขึ้นมาในธรรมเบื้องสูง สติปัฏฐานสี่นี่ก็บ่แม่นว่าไกลเกินที่เฮาจะเฮ็ดบ่ได้ ครั้งพุทธกาลกับฆราวาสน้อยนี่ ปฏิบัติเจริญนี่ แต่ใช้ความเข้าใจน้อย บ่ใช่ใจฮู้วิธี ค่ำคืนนี้ได้ทราบได้ฮู้จักวิธีแล้ว อย่าเอาถิ่มไว้นี่กับอาจารย์เด้อ เอาไปใส่ใจ เอาไปปฏิบัติ เอาไปพิจารณา ธรรมนี่เป็นสาธารณะ พระศาสดาบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ มอบให้กับลูกศิษย์ทุกๆคน ขอให้ลูกศิษย์เอาสิทธิ์นี่ไปใช้ อย่าสิไปนอนหลับทับสิทธิ์ ขอให้เอาสิทธิ์แห่งพระธรรมนี่ไปใช้ แล้วท่านทั้งหลายจะได้มีสิทธิ์ในคุณธรรมอันประเสริฐเลิศล้ำที่สูงส่งยิ่งๆขึ้นไป เอาธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ไปละโมหะโทสะในจิตในใจ ประกอบด้วยสติ รู้กาย รู้ลมหายใจก็เรียกว่ากายอย่างหนึ่ง ชัดเจนอยู่ เบิดมื้อเติมพลังรู้นี่เข้าไป เมื่อพลังในการรู้อิริยาบถเคลื่อนไหว รู้ลมหายใจ ก็สิส่งต่อเข้าไปหาการรู้เวทนา สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ เบิ่งสุขก็ดับ ปีติก็ดับ ทุกข์ก็ดับ เช่นเข้าไปหาจิตตสังขาร เห็นความคิดความปรุงแต่งมากมาย แล่นรอบใจเฮาอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปเป็นความคิดนั่น แต่จิตมันมาเป็นเฮา เฮาเป็นมัน คิดทุกข์ก็ทุกข์ คิดสุขก็สุข บาดนี้สักแต่ว่าคิดเบิ่งอยู่ม่วนบาดนี้ โอ้ มันอยู่ต่างหาก เฮาอยู่กับจิตเนี่ยนะ คือสังขารเนี่ย จิตตานุปัสสนา เบิ่งไปเบิ่งมาความคิดดับบาด โอ้ คิดดีก็ดับ คิดชั่วก็ดับบาด ดับย้อนหยัง ดับด้วยความไม่เที่ยง จางคลาย ดับไม่เหลือ สลัดคืนอยู่เป็นประจำ ขออนุโมทนาสาธุการ เจริญในธรรม ภิญโญในธรรม ยิ่งๆขึ้นไปถึงองค์พระศาสดาทุกท่านทุกตนทุกคนจงทุกประการเทอญ กราบพระสงฆ์น้อมถึงองค์พระศาสดา ขออนุโมทนาทุกประการ ยินดีด้วย ยินดียิ่ง ที่ได้มีความพากเพียร ได้ยินได้ฟังในค่ำคืนนี้ ธรรมะมาเอง
เวียนไปหั้นไปนี่
การหมุนเวียนมันขึ้นอยู่กับศรัทธาของโยม สต็อปกล้องให้แน่ มันขึ้นอยู่กับบารมีเพิ่นว่า คิดซื่อๆ ดีใจส่ำหนึ่งหรือตั้งใจ ธรรมเนี่ยบ่ไปหาไผง่ายๆ ถ้ามีศรัทธาตั้งใจนี่เพิ่นจั่งออกมา มีธรรมนั่น